สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวินท์ พุ่มเข็มนะคะ หรือว่าครูน้ำนะคะ เป็นศิษย์เก่าคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตรุ่นที่ 24 นะคะ ปัจจุบันเป็นครูกายภาพบำบัดที่โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลค่ะ โดยรูปแบบการทำงานนะคะ การพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะคะ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนนะคะ ในทักษะการเคลื่อนไหวของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 3 ด้วยค่ะ วิชาชีพกายภาพบำบัดอะค่ะก็สามารถทำได้หลากหลายเส้นทางนะคะ โดยส่วนตัวครูน้ำเองเนี่ยก็เคยเป็น laser specialist ที่สถาบันเสริมความงามแห่งหนึ่งมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราเนี่ยสนใจทางด้านการศึกษาพิเศษอะค่ะก็ได้ติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็จนรู้ว่ามีการเปิดสอบ ทางวิชาชีพกายภาพบำบัดนะคะของสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษอะค่ะก็เลยไปสมัครสอบแล้วก็ หาหนังสือแล้วก็ไปติวกับติวเตอร์ที่เขามีความ ชำนาญทางด้านวิชาชีพครูโดยตรงอะค่ะก็ตั้งใจอ่านหนังสือค่ะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสอบได้แล้วก็ได้มาบรรจุที่โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลค่ะ จากการเรียนการสอนของคณะกายภาพบำบัดนะคะชั้นปีที่3ค่ะก็เคยได้ออกไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนเฉพาะความพิการทางด้านร่างกายแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเราเห็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายเนี่ยเราก็คิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆเหล่านี้ค่ะจบมาปุ๊บก็เลยศึกษาแล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะพอเห็นเปิดสอบปุ๊บก็เลยเนี่ยตั้งใจไปติวแล้วก็อ่านหนังสือค่ะจนทำให้เราสอบได้แล้วก็พ่อกับแม่ค่ะก็เป็นข้าราชการครูเหมือนกันพอท่านเห็นเราสนใจทางด้านนี้ค่ะท่านก็เลยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษารวมถึงเป็นแรงสนับสนุนกับครูน้ำอีกทางหนึ่งอะค่ะ เด็กๆอะค่ะเวลาเราเจอเนี่ยเขาจะมีรอยยิ้มแล้วก็ครูน้ำสอนเดินผ่านเงี้ยค่ะก็จะ วันนี้จะได้เรียนกับครูน้ำไหมคะวันนี้ผมจะได้เรียนกับครูน้ำอีกแล้วคิดถึงครูน้ำจังเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาค่ะแล้วเราเห็นเรามีความสุขในการที่จะมาทำงานในทุกๆวันนะคะต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหลอมรวมความรู้แล้วก็ ในทุกๆอย่างอะค่ะได้มาใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เขาได้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นน้องที่เป็น CP เนาะแล้วก็มีการเจ็บเท้าเวลาเดิน เราก็ทำทรีทเมนต์ให้เขานะคะ แล้วก็ feedback กลับมาหลังจากที่เขาฝึกไปกับเราอ่ะเขาก็จะบอกว่าครูน้ำลงน้ำหนักไม่เจ็บข้อเท้าแล้วนะคะผมเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราประทับใจทำให้เราเนี่ยอยากจะพัฒนาตนเองหรือว่าอยากที่จะทำงานในด้านนี้ต่อไปอะค่ะ ทุกครั้งเวลาที่นักเรียนจะมาเรียนกับครูน้ำครูน้ำจะพยายามบูรณาการให้นักเรียนเนี่ยสนุกไม่รู้สึกเครียดเกินไปอะค่ะ เวลาที่จะมาเรียนกับครูน้ำก็อย่างจะเห็นในห้องนี้นะคะ ก็จะมีเทมโพลีนหรือว่ามีเครื่องเล่นต่างๆมากมายนะคะ เวลาที่ทรีทเมนต์เสร็จหรือว่ากายภาพเสร็จนะคะ เราก็จะมีขนมหรือว่ามีของเล่นให้เด็กๆนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขารักห้องนี้จังเลย ทุกครั้งที่เขามีรอยยิ้มหรือว่าหัวเราะมีความสุขที่ได้มาเรียนนะคะ ประทับใจในหน้าที่ของเราอะค่ะ เราก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดี แล้วก็เด็กๆก็ประทับใจด้วยค่ะ จากการเรียนที่คณะกายภาพบำบัดนะคะ รูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ก็จะเน้นการปฏิบัติจริงนะคะ ได้ไปสัมผัสถึงประสบการณ์จริง เช่นไปที่โรงพยาบาล ไปคลินิก ไปที่โรงเรียนเฉพาะความพิการนะคะ ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่หลากหลาย ได้ค้นพบเส้นทางที่เรารักแล้วก็ชื่นชอบนะคะ เพื่อที่จะเป็นการต่อยอดในอาชีพของเราในอนาคตนะคะ ถ้าเราอยากจะมาเป็นครูกายภาพบำบัดในโรงเรียนศึกษาพิเศษจริงๆอะค่ะ เราจะต้องมีใจรัก มีศรัทธาในวิชาชีพครูก่อนเนาะ ถามตัวเองว่าเราเนี่ยรักแล้วก็ชื่นชอบสิ่งไหน แล้วพี่เชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะทำออกมาได้ดีเสมอค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่คณะนะคะที่ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ให้ความรู้รวมถึงประสบการณ์ที่หลากหลายนะคะ ที่หลอมรวมให้เราเนี่ยได้มาเป็นเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยมาใช้ได้จริงในชีวิตการทำงานนะคะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยด้วยนะคะที่เปิดสอนทางสายสุขภาพนะคะให้เราได้เลือกเรียนในสาขากายภาพบำบัดนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคมาตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 4 นะคะ ถึงตอนนี้ก็ยัง support กันมาอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ รู้สึกประทับใจกับทุกๆสิ่งที่เป็นมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ